สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง kapookko Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปทัศนศึกษาที่จังหวัดมุกดาหารกันนั่นเองค่ะทุกคนงั้นเราก็ไปดูกันเลย
ตี 5:30ท้องฟ้ายังมืดอยู่เลยอากาศโคตรหนาว หนาวมาก ไปกัน นี่เราอยู่กับโฟกัสนะฮะแล้วก็แพตตี้ แป้งอังเปา อ๋อมอ้วน
อะไรถ่าย
แพทไปไหนแพทแพทไปไหนแพทไม่มาให้เพื่อนเปิดก่อนในก่อนขึ้นรถต้องเสียค่าดิต้องเสียค่าต้องเสียค่า ต้องเสียค่านี้ ตั้งแต่ระดับ ข้างหน้าเรานะครับเป็นรถภาพม่วงนะครับบริการ 342095กทมนะครับ วันนี้ การเดินทางของพวกเราพ่อครูอยากจะ ขอความร่วมมือกับลูกๆทุกคนนะครับหนึ่ง การไปครั้งนี้เราอย่าประมาทนะครับเราไปทัศนศึกษาหนึ่ง การไปการมาขอให้ลูกๆทุกคนไปในความ ไปทำไมไปแจ้งน้ำทอง สักแป๊บหนึ่งบรรยากาศ
เป็นแรก ของกล้วยไหนวะ และสิ่งแรก
ข้าวดีไหมล่ะ
สิ่งแรกของเซเว่นนี่
ไปไปเออไปแลกกัน ช็อกโกแลตไมโครเวฟ
เจ้าลืมสัญญาที่นั่งรอท่าอยู่ที่หน้ากลางโพน เนาะ พ่อแม่ พ่อแม่เพลงนี้ ว่าไงนะ สุดยอด อยู่ใจไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ ยอมเปลี่ยนหัวใจได้ ยินเข้ามา พอถึงเวลารถของเราเขาเอาทิ้งเกียร์ คนเรานั้นแทบไม่มีทางเลี่ยง จะเหลืออยู่เพียงให้สวรรค์นั้นบันดาลใจ จนที่อายสิมี
Wow.
น่าไหล มาจับบรรยากาศเลยนะครับ โอ้ ดีไว้ครับ
รถเยอะมาก ไม่หมาหลดเตี้ย นะมาเอาแมม
ก่อน ก็กันได้เพราะว่าถ้าจะได้คืนรถไหลรถเดียวกัน ก็แว่นตาเรา เอาแม่เขาใส่แว่นตาเขาใส่
ขอโทษ
แบบมีเชือกผูกมีแต่
ตึง ว้าว
คอฟฟี่มันตามเลยมาหลอกกัน เฮ้ยปลาคาร์ฟ ไหนขอแซ่
รถมาทัศนศึกษาเยอะมากเลย อู้
ป้า
6 7 8 9 10 11 12 13
ระวังครับระวังระวังระวัง บอกไอ้เช่นเราบอกไปมันร้อยจ้า เห็นบ่เห็นบ่บอกว่าเห็นบ่
ยก กูกันไก่ตกแล้วหันอีกแล้ว
นี่
โตครับโตครับหันเมื่อมันจะพูดเลย
โค้งซ้าย
เห็นเต็มเรื่องเลย
มาไปมาหวังมาเฮ้ย
โอ้ย เล่นอีกแล้ว คุณถามมันก่อนลงแย่พอแล้ววิ่งเหยียบ
โอ้ย
อย่ามาเด้อ
กับคนที่ทำ
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่นะ ประเทศลาวมา
ลาว
นี่ตรงนี้
นี่ไม่
สุบลาวเลย
มันมานานแล้ว
ไล่ตีไล่
เป็นสามมิติอ่ะ
ที่โคตรสวย โอ้โคตรไงไปถ่ายรูปกันมา
เดินทางมาถึงไหว้พระขอพรเชิญด้านบนได้เลย
ค่ะโอเคค่ะ
วัดเรานะแนะนำท่านเดินขึ้นบันได
โอ้ถึงแล้ว อุ้ยน่าลงโคตร เฮ้ยลิงอะจิ้งจกคอเสา ลมแรงมาก กังหัน ใจฟังแล้ว ลมโคตรแรง คือฉันดึงเสื้อแล้ว กัน จู รูปหัวใจด้วยตรงนี้ม้วน ลมแรงมากทางนี้ รูต้นไม้ตะปิว แล้วว่าเที่ยวไม่ครบเนี่ยมันใหญ่เกิน โอ้ โห ป้ายชื่อจะพันคอแล้วเข้าไปที่ไหนกันวะเนี่ยตอนนี้ โอ้โหพระสูงใหญ่
มิสเตอร์แครอท
โอ้แพทเห็นหน้าแพทเต็มๆเลย ต่อเนี่ย ต่อเนี่ย ต่อเนี่ย
นะครับ
โอ้ยยังปวด
เหรียญตี
ข้างเตรียมมากเลยอ่ะ แล้วข้างยางได้ แล้วข้างยางได้เห็นบาทไหมให้จังไหนแบบเอานั่งเขา
มีแต่แบงค์
บ่มีไหมคอไม่ต้องใส่เหรียญคอ
ไม่มีเหรียญอะไร
ใส่เหรียญกัน
ใช้แบงค์คอได้ไหม ว้าวพญานาค
ว้าว
เย้
เราก็จะได้ถึง
นี่เราพูดคนเดียวตั้งนาน
แล้วตรงที่ไหน
มันคือพญานาคเจ็ดสี
มันคือพญานาค
นี่เจนขอพร
กูได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
อะไร กี่เบี้ยมันมี1 2 3 4 5 6มี6ไม่7ไม่6 6ฮะ
So cool, that is so beautiful.
ธนาคารออมสิน
I'm like that.
เห็นข้างในไหมทุกคน
That is so cool.
ขึ้นไปข้างบนกันเลย
This so beautiful.
เป็นไร ขึ้นไปกัน ลมมันแรงมากเลย
โอ
โคตรห้นาวเลยวันนี้อุณหภูมิ15 องศา
มันก็มันลมหนาวอะเนาะ ลมหนาว
เอ้ยข้างบนนี้มันมีอะไรนะ
ดูอิสรภาพ
ว้าว โอ้ my god อะ
ก็ถ่ายแค่รูปเดียวก็ พอแล้ว
ถ่ายพญานาค มือเราจะแข็งเลย
มา พูดเลยอะพยาหนาจับคุณอยู่ท้องขา
พญานาค โอ้
อุ้ยดูตรง
Wow.
นั้นดิทำไมมันเป็นเขตกึ่งกลางอะ
เอาหน้ามันไม่ก่อนหรอกถ้าเราไม่ส่งไปก่อน จะขายตรงไหนอยู่ก่อน จะไม่ให้ขาย
อะไรเนี่ย
ดงใบที่เต็มไปด้วยคำขอพรหลากหลาย
สีแดงด้วย
พันล้าน อีเทา
โอ้ยหินสะดุดแน่ อุ้ย
อุ้ย โอ้สวยมากเลยอ่ะ
อะไรเขาให้ทำอะไรเนี่ย
ตั้ง
ตั้งหินเหรอ
ตั้งอายุยืน
เฮ้ยตั้งเหรียญด้วย
ตั้งได้ไหมอ่ะ ตั้งได้ไหมอ่ะ
ได้
เอ้ยนั่นไงเราต้องไปหาหินตรงอุ้ยแอมเอ้ย
อันนี้มันซีดแล้วมันน่าจะมีคนมาเขียนบ้างนะ
ใช
ไอ้ต่อนนั้นเราผูกตรงไหนวะที่เราเคยมาแล้ว
เราไม่เคยมาเลย
อ่านตั้งอย่างนี้ละ
เนาะ เว้ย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  เฮ้ยมันเหมือนเกล็ดงูเลยอ่ะ
เหรอคือว่าจินตนาการสูงจังวะ
เหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่นะ That is so good หรอ
มาจากไหนอ่ะ
โอ้ดูเลย
โอ้ตรงนี้เป็นดงเลยอ่ะ
ว้าวน้องเปาคู่กับสาวเต็ม
เขียนใบสีแดงขอพรว่าขอให้แป้งกับอั่งเปารักกัน
ดูตา ที่นี่เราจะ
โอ้โห พระเจ้านั่นไงตรงที่เขียน
ต้องเลย
เราต้องไปซื้อเขา
แต่เราต้องซื้อกี่บาทอ่ะ
ไม่รู้แต่เดินดูก่อนดีกว่านะ
โห
นี่ที่เขียน
อุโมงค์ครับ
โอ้โห
อุโมงค์ที่เต็มไปด้วยใบขอพร เฮ้ยอันนี้ขออะไร
แม่เจ้า อย่าไปอ่าน
ไม่ อยากรู้ไม่อยากเห็น
ดูนี้
หยอดลงตู้เหรอนี่ไง
อ๋อ หยอดเลย
หยอดเลยเหรอ
หยอดเลย
ตู้พี่ ตู้เอาไหน
เอาอันไหนก็ได้อ่ะ อันนี้
เอาหยอดอันนี้
ตัวนี้เหรอ
น้ำหวานไปเขียนปะ
เราไปหยอด
ตั้งกล้องไม่ได้อันนี้เลย
วันนี้เราจะ
ใช่
เหรอขอให้ได้ ขอให้ได้
อารมณ์คนแรงเขียนเสร็จแล้ว
ตรงนี้เลยไหม
เสร็จแล้ว ผูกตรงไหนดี
กลับมานี่
โอ้
ตรงนี้เหรอ
ยาถะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก้อนหิน งั้นเราจะไปมุดใต้ท้องพญานาคกันนะ บาย
พูดก็ ใต้ท้องพญานาค
กอดท้อง รอด้วย
เดี๋ยวเราอยู่
มันจะไม่มีใครมานั่งใส่ได้ อย่ามาก็แน่นๆเลยแบบติดเราแน่นๆ ก็ได้นะคะ เดี๋ยวว่าอีกที ไหม ถามลูกพูดอีกทีหน่อย
ไม่ ขอบใจเยอะที่มาซื้อสายไหม
เฮ้ยเดินตามที่ตกเหรอ
พี่น้องเอ้ยเสียงพินแค่อยากเหงามาถึงข้าวสิผ้ามวน คุณอยู่ว่าสิผ้ารับขนาด
สูงมากจะขึ้นยังไงวะ ขึ้นไม่ได้ มาค้ำใช่ไหม
ไม้ไม่ล้มเลย
กิ่งเดียวมันจะล้มไม่ล้ม
พี่แต่มันยกไหวแล้วเนี่ย
โอ้ ไอ้แมลงไม้ในการ์ตูนเอาเหลือง เห็นรูปอะไรไหมเนี่ย
มันมาเขากันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เอ้า แกอยู่บนนั้นได้ไงอ่ะ เจ็บไหมเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นมาตามแก ว่ามันคำไม่อยู่ แพทร้อนไหม อุ้ยหิน มันลอยอยู่มันดูเหมือนมันลอย เหมือนมันลอยเลย
ไปทางนู้นเร็ว มาหมาเรียกให้ไปทาง
เอ๊ะติดอยู่ในหิน ขึ้นไปได้ไงวะ อ๋อ มีรูเข้า โอ้ นั่งไงเนี่ย
เข้าไปไม่ได้ฉันอ้วน
โอ้ อุ้ย มันใหญ่มาก มาก
เห็นในกล้องแล้วมันเล็กแต่ว่า จริงๆเนี่ยใหญ่
ทุกคนนะดิ ทางรอด
โห
คนป่าที่เป็นสีขาว
มันน่ากลัว เกี้ยว
มากระปุกไหม
น่ากลัวว่ะ
กลัวทำไม
ไปก่อนไปก่อนเลย
เราชอบทุกคนไปใครนะ
เย่รอดมาได้แล้ว
เห็นเจ็บมือ
อ้าวโห เฮ้ย รูปเครื่องบิน
มา
เครื่องบิน
เฮ้ย นี่ไง โอ้ภูผาเทิบ
นี่คือ
ไม่สนามเลยอ่ะ
มันมองได้หลายแบบโคตรๆเลย
เราไม่ไหนมาก
บางคนก็มองเป็นปกติทอดน้ำ
เรามองเป็น
เรามองว่ามันเป็นจรวดปลาโลมา
ลอยตีนเต่า
ไหนดิเต่า โอ้ย ฮะ
เป็นเต่ายักษ์
โอ้โคตรสนุกเลยตรงนี้
การที่เขาเล่นกันล่ะ
โอ้ยสวยมากวิวตรงนี้ เฮ้ยมันต้องมีคนมุดใต้ตรงนี้แน่ๆ โอเคได้เลย ว้าว ตรงนั้นเขาทำอะไรกันน่ะ
ลองเช็คดูดิว่าเลิกไหมเฮีย
ไม่
เท่านี้หนึ่ง
ใครมาที่นี่ต้องเดินระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะสะดุดล้มลงไปในรูนี้ได้ ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่สุดแต่ว่ามันน่าจะมีอีกนั่นแหละ รูป UFO นะเมื่อกี้ <laughs> ว้าวรูปอะไรวะนั่น
ไม่ชอบไปให้หมดกระเป๋าแล้ว
ว้าวมันสลิปแบกเหรอ <laughs> อย่าหาทำเถอะ
โอ้เซน
เซรีสลิปแบก <laughs> ทำจริง
กินไอติมแล้วดีดตอนนี้เราดีดมากเลยที่ออกมาข้างนอกเราจะดีดเป็นพิเศษเลย
ได้ปลดปล่อยพลังงานเชิญไลฟ์ <laughs> อุ้ยหิน
จะได้เปิดเผยพลังของฉันแล้วคือการสลิปแบบ
เป็นการวิ่งธรรมดา ลมโคตรเย็น เห็นอะไรไหมอะ รอดตายนี่อีกทีนึง โอ้แพทโพสท่าสวยอะ <laughs> อุ้ย
เฮ้ยเราเจอลิงสีเหลืองที่ข้องขาเราไม่ได้ล้มเพราะหินนะเราล้มเพราะหินเราล้ม
เออหน้ามันมีที่นั่งตรงนั้นนะเออเออไปทำหน้าอีกแล้วไปทำ
แล้วดีดขึ้นเป็นพิเศษเหรอวะ
โอ้ โห
สปีด
อุ้ยลมโคตรแรงเลย
มาวันนี้เรา
เพื่อนๆลมแรงมากอะไรมีน้ำขัง
สายมีเขาถูกใจสิ่งนี้
เอาจริงไหมเหมือนถั่วส้วม มีเหมือนรูปจิ้งจกเลยอะ
หัวจิ๊กจก เราอยู่ข้างบน
เออเสาหินย้อย
เขาถ่ายข้างล่าง
ไม่ใช่
เราอยู่ข้างล่างเขาถ่ายข้างบน
หลบไป ที่หวังไม่เห็นมัน
โหนั่นหิน นอนหายไปไหน เห็นแต่ลิง
เป็นไงอะมึงอยากเดินดีนะ
เห็นแต่ลิงตัวสีเหลืองๆอะ
เสียงอยู่อย่างเงี้ย เสียงคนลิงจริงๆเลยว่ะ
ถ่ายติดตัวเลย โอ้ยปวดเส้นเอ็น
ฮะ
โอ้ย วิ่งลงภูเขาไม่เอา โอ้ โห นี่ไงสลับพันจางแคเรียอยู่ก่อนที่รูปปั้นแล้ว
กูเราบอกแล้วมันต้องขึ้นอย่างนี้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ข้างในเฮ้ยมีคนอยู่ข้างใน
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำอะไรกันวะน่ะ ทำอะไรกันวะ อันนั้นฝั่งลาว ฝั่งลาว ลมโคตรแรง ลมแรง
อย่าข้ามสะพานไทยลาว
มันนกเป็นนกบินปลิวแล้ว
พี่ปุ๊อันนี้ฝั่งลาวใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้ชน
อันนี้อะไร
อุ้ยสะพานไทยลาว
นี่ก็ นู่นนี่ฟังไปไม่ใช่
อุ้ยน้ำผึ้ง
เฮ้ยอยากได้ชาจ้ะ
อ๋อ เออ รถ แว่น50 บาทเหรอ
เอาไหมหมวก
อยากได้หมวกอะแต่ว่ามันไม่มีหมวก ไม่มีแต่หมวกอย่างนี้
เนี่ยบินไปหาผัว
กูจะมาส่งไม่ใช่
โห อะไรวะเนี่ย
แยมที่ว่าหมวกกับกระปุกพี่ว่าหมวกให้มันหน่อยสิ
อ่ะอีกละ แว่น แว่น
หลุดตาร้านนั้น
เจอคน
ครูกลับแล้วเพื่อนครูกลับแล้ว อุ้ยเนี่ยเขาเนี่ยอยู่ไหนกับบูมาหากางเกงตรงไปเรื่อยๆเราหากางเกง
เสียง
ตัวของสีแดงของที่มันเป็น
ไม่แก เฮ้ยหมวก
ไม่เท่ากันหรอกไมโครเวฟ
พระเจ้าอวยพร
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
หมดที่ เหรอ
เออใช่
เป้าหมายเราไม่ใช่ตรงนี้ อีแพทรอเพื่อนด้วย
เป้าหมายของน้ำหวานคือรองเท้าใช่ไหม
ฮะ ใช่อยากได้รองเท้าอันนั้นอ่ะ
โอ้ คนส่วนใหญ่เขาซื้ออะไรไปวะ โอ้ยเอาหม้อไหม
เสี่ยงเหรอ
หวานเอาหม้อไหม หม้อ นั่น
อุ้ยเหี้ยโคตรเยอะเลย ซื้ออะไรล่ะเนี่ยเขาจะบอกว่าอันไหนแซ่บ
ไหนไหนไหน
อันนั้นเห็นไหมไฟอ่ะ
เรื่องเหลือง
ใช่
เขาเรียกว่าปัดจุกจัด
จะมาตามหาเก่งนี่หวานต้องใช้ชุดนี้
โอ้ชุดตำรวจ
เดี๋ยวถามหวยก่อน
กับปั่นจิ้งหรีดอยู่นั่นแหละ
ขาพันคอ
ร้านโปรดน้ำหวาน
น้ำหวานถึงเจ๊ถึง
แล้วอุ้ยสลามคุณนึกว่ามึงแม่มาขอนี่ 80 บาท
ได้ VT 21กับ หูกวาง ได้นมเปรี้ยวมาสองอัน แล้วเงินก็จะเริ่มลดลงไปเรื่อยๆอู้สวยอ่ะ ตอนนี้เราก็ได้แว่นตา เราที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วเราก็จะกลับกันเลยนะคะ เดินกลับรถ เพราะเขายังไม่ขึ้นไป
พี่น้องเลย แต่นอนต่อไปไม่ได้ว่ากันดอก พอขออนุญาต
ไม่กล้าร้องครับเป็นเพลงครับ
แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย